Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงนะครับ วันนี้เราอยู่ที่งานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 33 นะครับผม แล้วเราก็อยู่ที่บูธของ starmark group วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่ครับพี่
คุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมมาที่นี่เพื่อมาดูของแปลกอย่างหนึ่งนะครับปกติมางานบ้านและคอนโดบูมมาเดินดูอะไร
มาดูคอนโดโครงการบ้านและคอนโด
ไม่ได้มาดูพริตตี้เหรอ
เฮ้ยทำไมพี่ทำเงี้ย
เฮ้ยเปล่านะพี่ไม่เคยดู <laughs> คุณผู้ชมครับปกติเนี่ยเราก็มาดูบ้านดูคอนโดอะไรพวกนี้กันใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
มันมีบูธของ starmark เนี่ยเขามาจัดห้องตัวอย่างมาให้เราดู
ครับ
ซึ่งก็อดไม่ได้หรอกที่จะพาคุณผู้ชมมาดูอันเนื่องมาจากว่าห้องตัวอย่างที่เขาทำเนี่ยมัน32ตารางเมตร
ทำไม starmark ทำห้องตัวอย่างอ่ะพี่เขาทำคอนโด
ไม่ใช่เขาไม่ได้ทำคอนโดคือ starmark เนี่ยที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเขาจะทำพวก
ครับ ชุดครัว
ชุดครัวเป็นหลักห้องครัวเป็นหลักอะไรใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่คือเขาทำเฟอร์นิเจอร์เกือบจะทุกอย่าง
ครับ เพราะว่าอันนี้คือ starmark เขาไม่ได้ทำแค่ชุดครัวนะคุณผู้ชมคือเขาทำอย่างอื่นด้วยที่คุณผู้ชมเห็นในห้องนี้เป็นของเขา
ใช่ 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 คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าไม่เห็นจะน่าสนใจเลยเฟอร์นิเจอร์เราซื้อห้องป่ามาแล้วเราก็ทำเองก็ได้
built-in ไปดินะฮะ
ใช่แต่ในความเป็นจริงอ่ะห้องสมัยก่อนนะคุณผู้ชมสมัยก่อนที่ทำคอนโดมิเนียมกันเนี่ยห้อง
ครับ
one bedroom เขาทำกัน60ตารางเมตร
ซื้อเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวอะไรโยนโยนยัดยัดเข้ามาก็ได้
ใช่เพราะว่าห้องมันใหญ่มากแต่ปัจจุบันเนี่ยสมัยนี้ห้อง one bedroom เขาเริ่มกัน
นะ ครับ
21.5 22.5 อย่างเงี้ย
เฟอร์นิเจอร์มันเลยต้องฟิตพอดีกับ
ใช่
ลักษณะการวางฟังก์ชันในห้องไปเลย
ใช่เราจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาวางซี้ซั้วไม่ได้นะเพราะว่าห้องมันพื้นที่ space มันค่อนข้างที่จะจำกัดมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ออกแบบหรือแม้แต่ตัว Developer ไม่ออกแบบจัดเฟอร์นิเจอร์มาให้มันฟิตพอดีแล้วก็
ครับ
ลูกบ้านลำบากหรือไม่ก็ต้องใช้งบประมาณมากในการ built in ให้มันพอดีเป๊ะเพราะว่าพื้นที่หลายๆพื้นที่มันจะไม่ใช่พื้นที่มาตรฐานที่เราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมาวางได้ อ่ะพูดไปซะเยอะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูเลยดีกว่าว่า
ครับ
อย่างห้องนี้ที่ตัว starmark เขาจัดยังไง
มาดูกัน
เริ่มจากตัว signature ของเขาก่อนล่ะคือห้องครัว
ชุดครัว
ใช่แต่ชุดครัวชุดนี้จะแปลกนะ
ทำไมพี่
จะเป็นชุดครัวสำหรับคนไม่ทำครัว
อ๋อพื้นที่ไม่ได้เยอะมากใช่ไหม
ใช่ชุดครัวสำหรับคนไม่ทำครัวจริงๆเราอยู่คอนโดมิเนียมบางคนเนี่ยผู้ชายอยู่คนเดียวอะ
ครับ
อาหารที่ยากที่สุดที่เราทำกินกันก็คือ
ไข่เจียว
มาม่าด้วยนั่นยากที่สุดแล้วแหละดังนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมีครัวแบบหรูหราอลังการ hob hood เครื่องดูดควันอะไรต่างๆเลยมีแค่นี้พอแล้วที่ล้างจานที่วางจานคว่ำจานนะครับแล้วก็
ใช่ ส่วนพื้นที่ตรงนี้สำหรับเก็บบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคุณผู้ชม
เฮ้ยบูมจะกินกันขนาดนั้นเลยเหรอเก็บปลากระป๋องมันก็ได้
<laughs>
คือจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่เก็บอาหารสำคัญพื้นที่เก็บของกินสำคัญนะครับก็มีพื้นที่เก็บของจุกจิกบ้างแต่พื้นที่เตรียมอาหารทำอาหารไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่เยอะมาให้น้ำหนักกับส่วนของพื้นที่เก็บของจุกจิกดีกว่านะครับพื้นที่เก็บของจุกจิกตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สำคัญเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่อยู่ก่อนออกจากบ้านดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นที่เก็บรองเท้าที่วางรองเท้าที่วางร่มที่แขวนกุญแจ
ครับ ครับ
อะไรพวกนี้
สำหรับก่อนที่จะเดินออกจากบ้านอ่ะ
งาน ใช่
นะฮะ
งานจุกจิกพวกนี้ เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคอนโดควรจะมีนะ เพราะว่าเราจะได้มีพื้นที่เก็บของห้องจะได้ไม่รก
คุณผู้ชมจะสังเกตว่าพื้นที่เก็บของมันจะซอยย่อยเป็นช่องเล็กช่องน้อยเพื่อให้เราแบบเก็บของแต่ละแบบ
ใช่จะได้เก็บของได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์หน่อย ส่วนตรงนี้จะเป็น sideboard วางทีวี
ครับ
ซึ่งเขาออกแบบให้มันต่อเชื่อมกับส่วนครัวมาเลยนะ มันจะเป็นวัสดุกับเส้นแนวเดียวกันมาแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ซึ่งจะทำให้ มันดูเนียนตาหน่อย
ใช่คุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมสังเกตลองดูข้างล่างมีพื้นที่เก็บของเนี่ยมันจะยาวเป็นตลอดแนวเดียวกันทั้งห้องเลยนะครับ
ใช่จะได้วางของได้ค่อนข้างที่จะสวยงามหน่อย
ใช่ส่วนฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นโซฟาซึ่งก็บิ้วให้มาชิดเต็มพอดีผนังขนาดผนังเท่าไหร่มีเท่านั้นเลยนะครับแล้วก็ทำพื้นที่เก็บของด้านล่างเวลาคุณผู้ชมไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมามักจะเหลือพื้นที่ข้างๆที่ไม่ได้ใช้อ่ะ
ใช่ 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 ซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์อะไรจริงๆแล้วพอเข้ามาในห้องนอนเนี่ยอย่างเรียกว่าโต๊ะแต่งหน้าตู้เสื้อผ้านี่คือ
ครับ
starmark เขาก็ทำด้วยนะ
ครับผม
คือเขาทำตั้งแต่หน้าห้องอ่ะคือครัวมาจดหลังห้องที่เป็นห้องนอนอ่ะก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาสามารถออกแบบเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดได้ทั้งห้องมันจะทำให้ห้องเนี่ยมันมี
ครับ
unity มีความกลมกลืนกันไงบูม
ครับผมคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับเราก็พามาดูห้องขนาด32ตารางเมตรของทาง starmark นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทาง starmark ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราในวันนี้ครับและนี่ก็คือ Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไงครับ
Living Idea ทำอย่างนี้คิดได้ไง